พอที่เขาไม่มีมันมีเยอะแยะไหม มันยังพอมีชั้นได้อยู่ ป่านนี้บางคนยังหาอยู่ไม่มีอะไรฉันอยู่
พระอาจารย์พระอาจารย์ฉันเสร็จก็ค่อย มาคุยกันเพื่อที่จะ
ฮะ
พระอาจารย์ฉันเสร็จก่อน ค่อยคุยกัน
ทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจัง วุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมา วัฏันติอายุวโนสุขังพลัง น้ำขวดก่อนนะ
จะบันทึกนี่ไปด้วย เกิดจาก ถนนทางเข้าเลย
ใช่
ทางนี้
ทำถนนทางเข้าเนี่ยแหละ ถามว่ามันไม่ถึงกับดีมากหรอกเขาให้มันทางมันผ่านมาได้แค่นั้น นะ คนมันไปมามันลำบาก ระยะทางประมาณสองกิโล เส้นนี้นะ ไม่ถึงกับเทคอนกงคอนกรีตอะไรหรอก เพราะบารมียังไม่ถึง เอาแค่ สัญจรไปมาให้มัน เข้าออกได้สะดวกสะดวกหน่อยนะ ไม่ต้องไปตกเหวตกเขา มันมีเหวมีเขาทำไปไม่ได้ ปกติอาจารย์จะไปทางนี้ไปทางต้นมะม่วงเนี่ยลอดป่ามะม่วงเข้าไป ใกล้ ไปทางโน้นมันมันขรุขระ ก็มีหินขวางถนนอยู่นะ มีหินสองสามก้อนหินใหญ่ๆนะขวางถนนอยู่ ข้างก็เป็น น้ำมันเซาะ เกือบจะขาดแล้วอ่ะ โยมมาโยมก็จะเห็นอยู่ ความไปมาลำบาก ถึงแม้จะอยู่ในเมืองระยองก็จริง นะแต่มันมีบางที่ที่เป็นเรียกว่าอะไร มันเป็นจุดบอด เมืองระยองเป็นเมืองอุตสาหกรรมก็จริงอยู่แต่มีบางที่เป็นจุดบอดอยู่ ที่ยังไม่ได้รับการพัฒนา
นี้ ในส่วนของ ผมที่ อยากจะมาอันนี้ก็คืออยากจะ คืออยากจะทำตัวนี้เป็นด้วยด้วยลำพังอาจจะผมนี่อาจจะมี อาจจะกำลังไม่ถึงหรืออาจจะถึงอาจอาจจะสามารถ บอกต่อบอกบุญต่อให้กับ เพื่อนผมหรือญาติพี่น้องที่
อันนี้ก็แล้วแต่บารมีนะเนาะ
ได้มาเห็น นะครับ
ได้แค่ไหนก็แค่นั้นอย่าไปฝืนมัน
ก็เลยจะ เนี่ย มาขออนุญาตอาจารย์วันนี้ในการ
ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นอย่าไปฝืนมัน
ในการที่จะบันทึกวิดีโอเพื่อ สมมติว่าถ้าผมทำผ้าป่ามา ก็
อืม
มันเป็นเรื่องจริงว่าเราไม่ใช่ว่ามาทำมา หลอกคนอื่นหรือเชิญชวนคนอื่นว่าอันนี้ เลยว่าขออนุญาตอาจารย์บันทึกวิดีโอไปด้วยเพื่อที่จะเป็น
อืม
เพื่อนทำเป็น teaser บอกคนต่อแบบนี้ ถ้าไม่ถึงในส่วนอื่นก็อาจจะเป็น บางสิ่งบางอย่างที่มันทางพระอาจารย์ขาดแคลน เห็น สำนึกบอกว่า
ที่มองดูเห็นนะ ที่มองดูเห็นว่ามันขาดแคลนอะไรเนาะ ถามว่าพระขาดแคลนไหมมันก็มีขาด แต่มันไม่ถึงกับขาดมากถึงกับดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ไม่ถึงกับฟู่ฟ้าพอมีที่ซุกหัวนอน แค่นั้นพอแล้ว ไม่เปียกฝน นะแค่นั้น ทำให้ฟู่ฟ้าไม่มีหรอก แต่เรื่องถนนหนทางก็ลำบากอยู่
ส่วนเรามีอะไรมีผู้มี
ถ้าบารมีมีก็ได้นะ มีแค่ไหนก็เอาแค่นั้น จะไปฝืนมัน ฝืนแล้วมันเป็นความทุกข์ เอามันลำบากลำบากมั่งก็ดีไม่เป็นไร ทางไปสวรรค์มันลำบาก ทางไปนรกมันสะดวกสบาย มาไปคลับไปคาเฟ่เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมันทางลาดยางมันทางคอนกรีต ทางมาอย่างเงี้ยมาปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอยู่ในป่าในเขาอย่างนี้ มันลำบาก นะ แต่ทางไปสวรรค์มันไปลำบากอยู่ ทางไปนรกมันง่ายๆใช่
ไปเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ไปสวรรค์นี่หาทางนานหน่อย
อืม มันคลุกเคลิกคลุกคละมาเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ยยังสองกิโลกว่าคิดดู หลุมบ่อทั้งก้อนหินทั้ง อะไรลูกอันเนี้ยก้อนขวางทางอยู่นะ
พระอาจารย์ ไฟฟ้าเนี่ยพระอาจารย์ เสียค่าไฟยังไงว่า
ไฟฟ้า ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ค่อยถึงหรอกไฟฟ้ามันอ่อนอยู่ พอเราเป็นปลายสาย จริงๆมันเป็นไฟของวัด แต่ญาติโยมเนี่ยเจ็ดแปดหลังเนี่ยเขาดึงไปใช้
อืม
ก็อนุเคราะห์กันเนาะเขาก็ไม่มีมันเป็นหม้อของวัด
อืม
แต่ในวัดมันเป็นที่สุดท้ายไงมันก็เลยมาตามทาง ก็ดึงดึงดึงไปดึงไป
คือ คือหม้อเดียวคือแบบแบ่งปันตั้งแต่ต้นทางเลย
เจ็ดหลัง เจ็ดหลัง บางคนก็ใช้มากบางคนก็ใช้น้อย ก็เก็บ ยูนิตละห้าบาท ปกติยูนิตที่เขาเก็บมันสี่บาทสี่สิบแปดสตางค์นะ ที่ที่การรับเก็บนะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ แต่เนี่ยเก็บ ห้าบาท บางทีเขาก็มีบางทีเขาก็ไม่มี บางบ้านก็ใช้เยอะบางบ้านก็ใช้น้อย แล้วแต่บางบ้านก็ ร้อยสองร้อยอย่างเงี้ย บางบ้านก็สี่ห้าสิบบาท
ผมว่าเข้า ยากขนาดอันนี้ชื่อ สำนักสงฆ์ที่อยู่ที่อยู่
สำนักสงฆ์เขานางหยอง
สำนักสงฆ์เขานางหย่อง
เขานางหยอง
ตำบล
ตำบล ตรงนี้มันอะไรมะขามมะขามคู่
มะขามคู่
คู่ขึ้น
อำเภอ
นิคม
ของ
นิคมใช่
พัฒนา
นิคมพัฒนา อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
อันนี้ก็ เขานางหย่องโซนนี้
ข้างหลังนี้จะเป็นที่ของทหารนะ
อืม
เนี่ยเขาหลุม เป็นที่ของทหาร ถามว่าสำนักสงฆ์ตรงนี้มันเป็นอะไร เริ่มเป็นเขตกันชน ไม่ให้โยมเขาบุกรุกมานะเป็นที่รักษาป่าไม้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ค่อยตัดต้นมงต้นไม้มากเท่าไหร่
อืม
เอาแค่พอที่จะสร้างได้ไม่ถึงกับไปบุกรุกป่ามงป่าไม้เขาอ่ะ
เหมือน เหมือนรัดกันชนเนาะ
ใช่
ตามตามแนวชายแดน
กันชน
ทหารพันเจ็ด
กัน
ทหารระยอง
สอ
รู้เหรอ
สอ
ใช่ของทหารนั้น
สปดูแลอยู่
บน
อืม
แต่มัน แต่ยังไม่รู้ชัดชัดแน่นอนนะอยู่ในของนิคมนิคมกับทหารมีสอง ทหารรู้สึกเป็นฝั่งนู้นหรือไงไม่รู้ ในป้ายเขาบอก
มะขามคู่มันขึ้นนิคมเหรอ
พี่นัทอะก็ดูตรงนู้น พี่นัท
เลยไปนู่นก็เป็นบัญชาง
เขาสิ้นสุดที่นางแผล พี่นัทนะ
อ๋อเนินแปดล้านเลยก็ขึ้นของ
อืมของบ้านฉาง
ใช่
บัญชางทางนู้นนะ
สำนักสะท้อนพี่นัทก็ดู
อืม
อืม
ช่วงนู้น อันนี้เขามาเขามาไม่ถึงนี่
อืม
ไม่ถึงเป็นของนิคม
แต่ยังไม่ได้คุยกับแกหรอกเดี๋ยวว่าจะเข้าไปคุยกับแก ว่าจะทำตรงนี้ด้วย
อืม
ช่วงนี้แกยุ่งๆก็เลยไม่ได้ไปคุย
มีอะไรจะถามอีกไหม
<laughs> อาจารย์ ฉันยายนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกอย่าไว้ก่อน
อะไรนะ
ยา วันนั้นพาไปที่วิจิตรเอ้ยเอาต่อ
ขออนุญาตพระอาจารย์ <laughs> เชิญชวนเผื่อเพื่อนผมได้เห็น teaser ได้เห็น Facebook ได้เห็นใน YouTube ผม จะได้มา ร่วมทำบุญกับผม ฝากอาจารย์
ก็เอาที่สบายเนาะ
เชิญชวน ครับ
นิดๆหน่อยๆถ้าเห็นว่าเออตรงนี้มันเข้ามาลำบากมันมาลำบากมันมา ไม่ค่อยสะดวกแล้วตรงนี้ก็มีพระอยู่ด้วยในป่าในเขาอย่างนี้ ญาติโยมก็ทำบุญได้
ตามกำลังศรัทธา
ตามกำลังศรัทธาไม่มีการบังคับ ยกมือท่วมหัวก็อนุโมทนาสาธุมันนี้ก็ได้แล้วบุญบุญสำเร็จในการโมทนา บุญสำเร็จในการบริจาคทานบุญสำเร็จในการ รักษาศีล บุญมีทั้งสิบข้อ นะแต่ส่วนมากคนเราจะเลือกเอาแค่ข้อแรก บุญสำเร็จในการให้ทาน อีกสิบข้อนะ ไม่ค่อยจะรู้ รักษาศีลภาวนา ทำจิตให้ตรง นะสนทนาธรรม ขวนขวายหรือจิตอาสานั่นแหละ เป็นบุญเหมือนกันนะรวมทั้งหมดแล้วสิบข้อ มันง่ายที่สุดมันก็คือให้ทาน ถือถือของมาก็ให้ ง่าย แต่ไม่ค่อยสรรเสริญ พุทธเจ้าทรงสรรเสริญเรื่องของการนั่งสมาธิวิปัสสนา บุญสำเร็จ การนั่งสมาธิวิปัสสนานี่แหละ ตรงนั้นมากกว่า ฉะนั้นท่านญาติโยมท่านใดที่จะ มีจิตศรัทธามีจิตศรัทธานะ ถนนหนทาง ไม่ใช่เฉพาะแค่พระอย่างเดียวนะ ก็มีราษฎรที่เขาตกทุกข์ได้ยากอยู่ ที่เขาไม่มี เหลือหาเช้ากินค่ำ แถวๆเนี้ย เขาก็ได้พออาศัยของถนนหนทางได้มาก เราจะทำ ก็ไปติดต่อกับนั่นได้ แต่อาตมาไม่มีนะ มาก็มาไม่มาก็ไม่ต้องมา ทีนี้ญาติโยมจะรวมเอาก็เอาได้ ชื่ออาตมาไป แล้วไปบอกบุญญาติโยมอาตมาก็บอกแต่อาตมาไม่ให้ใบเลขบัญชี นะทำกันมาเอง
เป็นเรื่องของญาติโยมจะทำ
อาอาจารย์มีชื่อว่าพระอาจารย์มหาเฉลิม วิสุทโธ เปรียญธรรมสี่ประโยค ปริญญาโท ของมจร เป็น พระธรรมทูตสายต่างประเทศ ประจำพรรษาที่ประเทศไอซ์แลนด์สองปี แต่เบื่อหน่ายทั้งโลกมากก็เลยอยู่กับป่าอย่างนี้สบายสบาย ไม่ต้องไปวุ่นวายมาก ไม่ได้บอกบุญญาติโยมอะไรมากมายมีก็
มา
ทำไป ไม่มีก็พออยู่ได้ก็อยู่ เดินเอาก็ได้ <laughs> แต่มาคลุกคลักหน่อยอย่างว่านะ แต่ถ้าท่าน ที่มาหาพระอาจารย์เนี่ยท่านตั้งใจดี เออเห็นถนนหนทางมันก็ลำบาก อยากจะบอกบุญกับญาติพี่น้อง คนละนิดคนละหน่อยก็ เอาที่ตามสบายแล้วกัน
เป็นพระอาจารย์ก็ จะ มีคำถามเท่านี้ ในส่วนของเรื่องของ เรื่องของ การที่จะไปทำให้เสียหาย อ่อนก็ไม่ไว้ใจเหมือนกันว่าจะไม่
ก็ติดต่อพระอาจารย์ได้ นะ ใครอยากจะรู้อยากจะรู้ว่าเออจริงไหมอย่างเงี้ย ก็ติดต่อพระอาจารย์เบอร์โทรพระอาจารย์แต่อาจารย์ไม่ทำเป็น รูปลักษณ์อะไรมากมายนะ ให้มากันเอง นะลองใช้ความสามารถกันเองดู ไม่มีการพิมพ์สอบพิมพ์ซองไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่มีกระปอกกระเป๋งอะไรทั้งนั้น อาศัยสื่ออย่างเงี้ยแหละ นะ อาศัยสื่อที่ท่านญาติโยมได้เห็นเนี่ยไปบอกต่อๆกันครับ เหมือนกับอะไร นาย บุคคลมันมีสี่ประเภทใช่ไหม ถ้าคนที่เขาเรียนรู้มามันจะมีสี่ประเภทหนึ่ง บุคคลในโลกนี้นะเกิดมาในโลกนี้มีสี่ประเภท หนึ่ง ชักชวนคนอื่นทำ แต่ตัวเองไม่ทำ บุคคลประเภทนี้เรียกว่าจะสมบูรณ์ด้วยบริวารสมบัติคือมีเพื่อนฝูงเยอะแยะแต่ไม่รวยไม่ค่อยมีสมบัติพัฒฐานอย่างอื่นนะ มีเพื่อนฝูงรู้จักมีหน้ามีหน้ามีตาเยอะอยู่ นี่เรียกว่า ชักชวนคนอื่นทำแต่ตัวเองไม่ทำ ประเภทที่หนึ่งประเภทที่สอง ตัวเองทำแต่ไม่ชักชวนคนอื่นทำ ประเภทนี้ ร่ำรวยแต่ไม่มีลูกหลานสืบสมบัติ ไม่มีลูกหลานสืบสมบัติร่ำรวยทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย แต่ว่าเพื่อนฝูงไม่ค่อยมีนะลูกหลานสืบสมบัติก็ไม่ค่อยมี คือทำเองแต่ไม่ชวนคนอื่นทำด้วยนะ อย่างที่สอง อย่างที่สาม ทำเองด้วยชักชวนคนอื่นทำด้วย นะคนประเภทนี้เขาเรียกเป็นคนที่สมบูรณ์ ด้วย บริวารสมบัติและก็ทรัพย์สมบัติเป็นคนมีหน้ามีตามีเกียรติยศชื่อเสียงในสังคม เนี่ยคนที่ประเภทที่สาม ส่วนคนประเภทที่สี่ ตัวเองก็ไม่ทำ แถมไปขวางคนอื่นไม่ให้ทำอีก เอ๊ะทำทำไมทำไปมันน้ำหยดตาเงี้ยทำบุญไม่ได้อะไรเลยแบบเนี้ย บุญมันไม่ใช่ความสุขทางใจ นะถ้าทำแล้วอยากได้ไม่ต้องทำ คนที่ทำคือเขาไม่อยากได้ พอทำอุ้ยฉันอยากได้นั่นได้นี่ไม่ทำไม่ไม่ต้องทำหรอกอยากได้หน้าได้ตาได้ชื่อเสียงเกียรติยศ ไม่ต้องทำ อืมอย่าให้คนเขาประกาศใส่ไม้ให้อย่างเงี้ย โอ้เนี่ยนางเล่นนางเนี่ยประกาศใส่ไม้ให้หน่อยหมื่นบาทอะไร มันได้มันตกมันหล่นมันไม่ได้เต็มที่มันได้ไหมได้ แต่มันได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นจะทำก็ทำเลย ชักชวนคนอื่นมา ญาติโยมมาวันนี้ก็ดีแล้วทำเองด้วย ชักชวนคนอื่นทำด้วย นะมันจะได้ทั้งสองอย่างเลยมันได้ทั้งสมบัติทั้งสองอย่าง คือบริวารสมบัติแล้วก็ทรัพย์สมบัติ ยศถาบรรดาศักดิ์อันนี้พูดถึงนะทางโลก เลยโลกิยะ แต่ไม่ใช่โลกุตระ นะโลกุตระองค์เพียรเพียรภาวนารักษาศีล นี่มันเป็นแค่ทานแค่ระดับโลกุตระและโลกโลกิยะเฉย มีอะไรถามอีกไหม
ไม่มีครับอาจารย์ขออนุญาตเก็บภาพด้วยนะเก็บแค่ส่วนหนึ่งนะ
อืม
เก็บภาพ
ไม่ขอเก็บแค่ส่วนหนึ่ง เดินลงไปถ่ายข้างล่างดู
วันนี้ไม่ค่อยสบายเสียงไม่ค่อยนะ นะอากาศมันร้อนไม่ค่อยสบาย นอนเซลกระเดวกระเดวอยู่ ดีนะที่มาเนี่ยไม่งั้นมีใครทำอาหารให้ฉันเลย เราจะลุกไปหาต้ม
เขาโทรไปแล้วก็เลยนัด ตอนได้ตั้งแต่
มาม่าเลย
สองสามวันที่แล้วเลยนัดเขาเลย
นอนอยู่ที่ไหนที่เขามาเนี่ย ไม่
ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์
ค่อยสบาย อ่ะสาธุสาธุ
ที่
เออ
ภาพ
เดินไปสำรวจได้เนาะ
ทุกอย่างเลย
มีอะไรก็ถามนี่ก็แล้วกันเบอร์โทรศัพท์อะไรก็ถามเอาแล้วกันนะ ชื่อเป็นใครมาจากไหนอะไรทำนองนั้น ไม่ใช่พระปลอมหรอกพระแท้ๆเลย
ขออนุญาตครับ คนช่วงบ่ายมีธุระขออนุญาตอาจารย์
เออ หยิบย่ามให้ไปฉัน หยิบย่ามให้หน่อย ยาอยู่ในย่าม